Dive แรกที่ราชาอัมพัตนะครับสวยที่สุดในโลก Thank you.
Welcome back ดีเจ
Thank you.
นี่ค่ะต้องมาเจอวันนี้พี่
ภูมิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
Welcome to Velocean นะคะขอบคุณมากค่ะ
สำหรับรางวัล เรือเบอร์หนึ่งของโลก ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอสครับ Hello, how are you?
Welcome back.
และนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องเรือเวโลชั่นนะครับ ตอนนี้ก็ถูกโหวตว่าเป็นเรือดำน้ำเบอร์หนึ่งของโลก เจ้าของเป็นคนไทยด้วย So living area นะครับตอนกลางวันก็จะมานอน เดี๋ยวพาไปดูห้องนอน partner นะครับ partner สวัสดีครับพี่บอลครับ นี่นะครับห้องเบอร์ 7โอ้ สวยงาม ครั้งที่แล้วที่พี่มาเป็นเตียงเดี่ยวนะครับ ตอนนี้เป็นเตียงคู่ ทุกห้องก็จะเป็น ensuite นะครับ ซึ่งก็แปลว่ามีห้องน้ำส่วนตัว สามารถมาได้ โอเค See you. อ้าวเดี๋ยวจะพาไปดู jellyfish น้ำจืดนะครับ ที่เดียวในโลก เดี๋ยวพาไปดูอะไรสวยๆทุกคนมา dive แรกที่ราชาอัมพัตนะครับ ว่ากันว่าสวยที่สุดในโลก เดี๋ยวจะพาไปดูใต้น้ำครับคุณผู้ชม